Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับ รอบที่สำคัญที่สุดใน Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอต หวังไว้ว่าคุณเบียร์จะคว้า 100,000 บาทกลับบ้านได้นะครับโดยมีคน2คนนี้ช่วยเลยนะครับผมเอาใจช่วยอย่างเต็มที่อธิบายเกมให้ก่อนเลยนะครับผมว่าต้องเล่นกันยังไงบ้างข้างหลังเนี่ยมันจะมีชื่อขึ้นมาเราจะมีอยู่10กว่าชื่อเต็มไปหมดเลยนะครับผมขึ้นมาปุ๊บคุณเบียร์ไม่เห็น2คนนี้เขาจะยืนอยู่ตรงนั้นเขาเห็นเขาจะใบ้โดยที่ไม่พูดชื่อนั้นโดยที่ไม่พูดทับศัพท์นกกับเบิร์ดอันนี้ไม่ได้นะครับผมผวนคำไม่ได้เราอธิบายผลงานของเขาร้องเพลงของเขาบอกว่าเขาเล่นเป็นตัวอะไรในละครได้เขาเป็นแฟนใครนะฮะพูดจนกว่าเบียร์จะตอบชื่อมาถ้าชื่อมาสมมุติว่าเป็นวิลลี่เฉยๆก็ตอบแค่นั้นถ้าต้องมีนามสกุลด้วยเขาก็ต้องตอบด้วยเขาตอบได้1ชื่อได้ 2,000 บาทใน90วินาทีถ้าได้10ชื่อมันกลายเป็น 100,000 บาททันทีเฉลี่ยแล้วชื่อหนึ่งมีเวลา9วิอธิบายต้องชัดแล้วก็คนนี้เท่านั้นที่ข้ามได้สองท่านต้องสัญญาณมาแล้วบอกเขาว่า ข้ามข้ามไปเขาต้องพูดว่าข้ามจะมีชื่อใหม่ขึ้นมา
โอเค
ไม่มีคำถามอะไรแล้วนะ
ไม่มีค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือซุป'ตาร์เต็ม10เข้าที่ ที่สำคัญคือเขาเล่นกันแค่3คนที่เหลืออยู่ในสตูนี้จะไม่มีใครช่วยเลยนะครับโซฟาก็ห้ามช่วยนะครับขอให้โชคดีครับไปเตรียมตัวพร้อมแล้ว
ผมด้วย
เริ่มจ้า
นาคีเขาเป็นนางเอก
นาค
แต้วณฐพร
นาคี
โอเค
ใช่ครับ
ไป
แฟนพี่ คิมเบอรี่
แฟนพี่คิมเบอรี่แฟนคิมเบอรี่
หมากปริน
ใช่ครับ
โอเคไป
เป็นมิสทิฟฟานี่มาก่อน
ใช่ครับ
มิสทิฟฟานี่มา
สวยมาก
สวยมาก
ก่อน
สวยมาก
โยชิ
โอเค
ใช่ครับ
ไป
ข้ามเหอะ
ข้าม
ข้ามไปครับ
อ๋ออันนี้คือ
จับไมค์แบบนี้ครับร้องเพลงเสียงสูงสูง
เหรอ
พี่ติ๊กชิโร่
ได้นั่นแหละร้องเพลงของเขาครับ
อ๋อเป็นนักมวย
นักมวยครับผม
บัวขาวบัญชาเมฆ
ใช่ครับ
บัวขาวได้ครับไป
อ๋ออันนี้แบบว่า เป็นเจ้าแม่เพลงร้อง
เจนนิเฟอร์คิม
ไม่ใช่ครับ
มีไฟนิดนิดมีสักหน่อยๆ
เขาอยู่เดอะไวท์ไหมอ่ะ
เลดี้กาก้า
ไทยครับไทย
พุทธคนไทยอยู่แกรมมี่อยู่แกรมมี่
ไทย ข้าม
อยู่แกรมมี่
ข้ามข้าม
ครับ อดีตนายกผู้หญิงของไทย
นายกปู
นายกผู้หญิงนายกที่เป็นผู้หญิง
ใช่ใช่ ชื่ออะไร
เอ้ยชื่อ
ชื่อจริง
ชื่อจริง
จริงชื่ออะไรวะ ข้ามไปก่อน
ข้ามไปก่อนครับ
อันนี้แหละ
นี่ เหรอ
เลดี้กาก้า
เลดี้กาก้าไปครับ
อ๋ออันนี้เป็นอดีตนักเตะทีมชาติตอนนี้เป็นโค้ชหล่อด้วย
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
โอเคได้ไป
ตลก
นี่ยกอย่างนี้เลย
ใครไอ้ต้องมีเพลงด้วยนี่ต้องมีเพลง
อ๋อพี่แจ๊ด ถ้าอย่างเงี้ยโอเคแต่ใครวะ
เขามีท่าน่าจะเพลงใหม่ของเขาที่จะยกอย่างงี้แบบถ้าอย่างนี้ซะหน่อยนึงก็โอเคอ่ะ เชิญครับเรียบร้อยนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ไม่ถึง10ชื่อแต่ก็ได้ไปทั้งหมด7ชื่อ 14,000 บาทถือว่าเก่งเลยถือว่าเก่งเลยแล้วคนใบ้ก็เก่งมากด้วยนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณนะครับดาราทุกท่านที่มาปาร์ตี้กับผมนะครับผมขอบคุณมากอย่าลืมติดตามละครของพวกเขากันนะครับผมใครอยากได้เงินแสนสมัคร LINE Official ของเราหรือว่าอีเมลมาก็ได้นะครับเราเจอกันอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้าอาทิตย์ครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 นี่คือ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ Essence Soft Plus ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม ยาสีฟัน Systema Ultra Care and Protect ฟลูออไรด์สูงสุด 1,500 ppm
คุณเจอหนุ่มๆ3สาว1ฝั่งเนี้ยมีอะไรจะงัดมาสู้กับเขา บอยอย่าไปเล่นกับเขาของเขาว่านี่อีกนะ
อย่างนี้ลดแล้วเพราะว่าตื่นเช้าสะดุดตลอดไม่ไหว
เทปนี้เทปการกุศลจริงป่ะฮะ
อ้ำชมพู่เคนติ๊ก
ดารา
ต่อจาก1
2
ต่อจาก 4ก่อน1โหสาใส่วิลลี่ไปแล้วชิปปี้ยังนึกไม่ออกอ่ะ
5
ไอ้แก่2550ไอ้แก่2550